วันนี้ครับจะพาทุกคนไปเจาะลึกนอร์เวย์ดิวิชั่นสองครับมีทำการแข่งขันหนึ่งคู่นะครับในค่ำคืนนี้ครับในช่วงรอบเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับทีมอย่างอาซาเน่ฟุตบอลครับที่จะเปิดบ้านนะครับพบกับทางด้านของอาเลซุนนะครับผลงานคู่นี้ในฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่ามีผลงานที่ค่อนข้างย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่นะครับผลงานที่ผ่านมา สิบแปด เกมของทั้งสองทีมเนี่ย ในเรื่องการทำประตูและเสียประตูเนี่ยต้องบอกว่าบิดเบียดกันเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ท้ายๆตารางด้วยนะครับซึ่ง ทางทีมผู้มาเยือนอย่างอาเลซุนเนี่ยนะครับผลงาน สิบแปด เกมนะครับมี สิบแปด แต้มส่วนทีมงานเจ้าบ้านอย่างอาซาเน่ฟุตบอลครับ สิบแปด เกมพวกเขามี สิบเจ็ด แต้มนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผลงาน ห้า นัดหลังเนี่ยเป็นทางของอาเลซุนที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะเกมเยือน สอง เกมหลังนะครับเก็บไปได้ หก แต้มส่วนทีมเจ้าบ้านเองนะครับต้องบอกว่ามีผลงานที่ค่อนข้างย่ำแย่มากๆครับผลงานในบ้าน ห้า เกมล่าสุดครับเก็บชัยชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันนะครับและแน่นอนครับที่สำคัญเลยครับเฮดเฮดคู่นี้ครับสถิติที่เจอกันมาต้องบอกว่าคู่นี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับดูแล้วเหมือนเป็นบอลแพ้ทางนะครับวันนี้ต้องบอกว่าอาเลซุนนะครับอาจจะเป็นรองในเรื่องการออกมาเยือนครับแต่เรื่องสภาพนักเตะนะครับคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยนะครับยังคงดูดีกว่านะครับและภาพรวมเคยเจอกันมาเนี่ยอาเลซุนพวกเขารู้อย่างดีครับว่าเจอทีมอย่างอาซาเน่ฟุตบอลเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับไม่ต้องคิดเยอะครับเชียร์ไปที่อาเลซุนครับ